รอบบ่ายค่ะทุกคน ยายไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ยายอยู่ในห้องค่ะ อยู่ข้างนอกไม่ไหวร้อนค่ะ ต้องอยู่ในห้องเปิดแอร์ใช่ไหมยาย
อืม
ไปข้างนอกไม่ไหว ร้อนมากไหม
แล้วนี่
ตอนนี้เอาตัวมาไว้ในห้องค่ะทุกคน กินอาหารรอบบ่ายนะคะ กินแบบเป็นแก้วอย่างนี้ดีทุกคน วิตามินโปรตีน แบบง่ายๆนะจ๊ะ เดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวจะเอาทุเรียนมาให้กินอีกแล้ว จะกินไหมทุเรียนน่ะ
กินไม่เป็นอย่างนี้เว้ย
กิน เป็นยังไงอะ
ไม่หนาวไม่ร้อนอะไรกันเนี่ย
ทำไมอะ
ผมไม่เป็นอย่างนี้
เป็นยังไง
มันก็ร้อนกันหนาวสิ
ก็ร้อนก็หนาว ตอนนี้เปิดแอร์ก็หนาว ถ้าปิดแอร์ก็ร้อนระเบิด แสง นี่จ้ะ ตอนนี้ บ่ายโมง 40 นาทีทุกคน ให้พี่ดอกไม้กินยาน้ำขาวเขา
กินนานๆก็ได้เนาะ
ได้ค่อยๆกินไปไม่ต้องรีบกิน เช็ดปากเขาเนี่ยกระดาษเอาไว้ให้เนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆถึงจะเอาทุเรียนมาให้กินนะ รู้เปล่า
ยังไม่ต้องก็ได้
ฉันออกไปทำงานก่อนนะ ยายอยู่ในห้องอย่าไปไหนนะ
ไม่ไปแล้วไปไม่ได้
นี่ แล้วอย่าค้นของเล่นนะ
นี่จะไปค้นอะไรได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวค้นของเล่นนะฉันจะออกไปทำงานอยู่ในนี้อยู่ใกล้ปูนไอ้ปูนมันอยู่เป็นเพื่อน รู้เปล่า
อะไรกันร้อนรับ
ไอ้ปูนมันอยู่ข้างนอกก็ร้อนมันก็นอนเป็นเพื่อนยายไอ้ปูนก็ ชอบอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ
ฟังอะมันพูดอะพูดเลยมันฟัง
พูดถึงมันรู้ <laughs> ปูนนอนอยู่เป็นเพื่อนยายนะ คอยดูยายให้ยายค้นของเล่นนะลูกรู้เปล่า หนูรู้ป่ะเนี่ยลูกฮะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็วๆลูกสวัสดีครับเร็วครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็วครับเร็วเดี๋ยวป้าขนมให้สวัสดีครับครับเร็วๆครับ เร็วๆสิครับเร็วๆสวัสดีครับ <laughs> อยู่เป็นเพื่อนยายนะหนูต้องอยู่กับยายนะลูกครับเหรอจะครับโอ้โหจะหวัดดีสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับ ข้างนี้มั่งข้างนี้มั่งอ่ะ จะเอาขนม อยู่กับยายนะลูกเฝ้ายายนะอย่าให้ยายค้นของเล่นนะ เนี่ยอย่าค้นของเล่นนะไอ้ปูนมันดูอยู่นะ
กูจะไปค้นอะไรอย่างนี้ยังไม่อยากลุกแล้วเนี่ย
เนี่ยถ้าค้นของเล่นนะไอ้ปูนมันฟ้องชนะรู้เปล่า
ไปค้นอะไรเล่นกูไปค้นอะไรแล้ว
ห้ามค้นนะ รู้ไหมนะ
อยากจะนอนอยู่เนี่ย
โอเค โอเคไหมโอเคเปล่า
โอเคเดี๋ยวจะนอนแล้ว
โอ เคทำยังไง โอเคทำโอเคก่อน
แม่ อยากว่ากู
เร็วๆ อย่า นี่ อย่าค้นของเล่นนะ ไอ้ปูนมันเฝ้าอยู่ นี่ ไอ้ปูนมันดูอยู่นะ ห้ามค้นนะ รู้ไหมนะ อย่าค้นของเล่นนะ ไอ้หนูดูนะ ไอ้หนูดูนะ รู้เปล่า ถ้าเกิดยายค้นของเล่น หนูเห่าเลยนะ เรียกป้าเลยนะลูก รู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมครับ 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 โอ้ย ป้าออกไปทำงานก่อนนะลูก <laughs> ป้าไปทำงานก่อนนะลูก อยู่กับยายนะลูกนะ